ถั่วฝักยาวจ้า ถั่วฝักยาวจ้าเพื่อนๆ เบิ่งนะ ย่อยเต็มอยู่ นี่จะเป็นถั่วฝักยาวที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ในประเทศญี่ปุ่นจ้า จ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ เก็บไปกินหลายเทื่ออยู่จ้า เพิ่นก็เป็นขึ้นมาอีกแล้วเพื่อนๆ เนาะ เบิ่งนะ จะเป็นหน่วยแก่เริ่มจะเหลืองๆแล้วจ้านี่ ออกเหลืองๆแล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวก็จะได้เมล็ดพันธุ์นำ เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นแก่ๆไปจั่งซี้ก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เฮาเอาเมล็ดเพิ่นไปเฮ็ดขนมก็ได้ โอ้ย เบิ่งนะ นี่จ้ะ เป็นหลายคัก เพื่อนๆ ถั่วฝักยาวจ้า นี่เนาะ โอ้ย มาเก็บบ่ทันจ้ะ มาเก็บบ่ทันเพิ่น นี่จ้ะ นี่หน่วยแบบนี้ก็เอาไป เอาไปเพาะได้จ้ะ ออกเหลืองๆนี่ บ่จำเป็นว่าต้องเป็นนั่นหน่วยแห้งก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เป็นหน่วยออกเหลืองๆแบบนี้ก็เอาไปเพาะได้จ้ะ นี่ บ่ต้องแช่น้ำเลยจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะเพื่อนๆ ลองเฮ็ดเบิ่ง นี่จ้ะ พูนเบิ่งนะ นี่จ้ะ เต็มอยู่ ไปบ่ได้จ้ะ ไปบ่ได้ ทางพุ้น น่าจะเนาะ แล้วก็ นี่อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นคักจ้ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวจ้ะ นี่เนาะ ถั่วฝักยาวก็กินดี มีประโยชน์ต่อร่างกายจ้ะเพื่อนๆ กินดิบกินสุกก็ได้ เบิ่งนะ มื้อนี้บ่ได้เก็บดอกจ้า ค่ำละ จะจะได้กลับบ้านละจ้ะเพื่อนๆ ถั่วฝักยาวจ้ะ งามๆเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ พู้นน่ะ ข้างในนั่นก็ย่อยเต็มอยู่จ้ะ ข้างในนี่ก็ย่อยเต็มอยู่เนาะ จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย คักปะ ฝนตกมาใส่เพิ่นอีกรอบหนึ่งจ้ะ ก็เลยงามขึ้นมาอีก เป็นหลายคัก นี่จ้า ถั่วฝักยาวจ้ะ งามๆเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ มาเด้อ มาเด้อ มาซอยสุเก็บจ้า นี่จ้ะ เนี่ยเห็นปะ ข้างบนนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ถั่วฝักยาว คักเนาะจ้ะ เนี่ยเอาไปตำ ตำแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆ ส่วนเอาไปตำ นี่เบิ่งนะ น้อยเต็มอยู่ จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเนี่ยเอาไปผัด ถั่วฝักยาวเอาไปผัดใส่หมูก็แซ่บได้จ้าเพื่อนๆเอาไปผัดใส่หมู เอาไปผัดเอาไปต้มเอาไปแกงเฮ็ดได้เมื่อจ้า นี่เนาะจ้าคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ